ออกจากอำเภอเพ็ญนะครับ ถนนเนาะออกจากอำเภออำเภอเพ็ญไปสุมเส้าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ เดินทางไปสุมเส้านะครับ ไปสุมเส้าสุมเส้านี่เป็นตำบลหนึ่งนะครับ อยู่ในจังหวัดอุดรธานีนะครับ ออกจากอำเภอเพ็ญมาไปสุมเส้ากับเบิ่งถนนทางครับ เป็นถนนทางที่สวยงามมากเลย มีไฟเกิดมีถนนทางที่สวยงามมีป่าอุดมสมบูรณ์ อันนี้เป็นความสมบูรณ์เป็นความสวยงาม อ่าทั้งธรรมชาติแล้วก็เป็นความสวยงามทั้งถนนหนทางของของบ้านเฮานะครับ ของเมืองไทยครับเอาง่ายๆถนนนี่สวยงามทุกที่นะครับ อ่าน่าจะมามาเที่ยวมาท่องเที่ยวมาเบิ่งธรรมชาติเบิ่งถนนได้เบิ่งเห็นเส้นทางเบิ่งการท่องเที่ยวเอ่อได้แล้วก็เบิ่งว่าประเทศไทยนี่มีพัฒนาการไปจั่งใดนะครับทั้งโครงสร้างทางพื้นฐาน การเฮ็ดถนนหนทางให้ประชาชนได้เดิน ได้ไปมาหาสู่ณที่ต่างๆได้สะดวกสบายนะครับ มีไฟ เต็มอยู่ครับ มีป้องกันเอ่อเขาเรียกว่ามีไฟมาเพื่อให้มีแสงสว่างกลางคืนได้นี่ที่ทางการเดินทางของเส้นทางนะครับ ระหว่างตัวอำเภอเพ็ญออกมาสุมเส้านะครับ เพื่อจะไปที่บ้านดุงหรือไปที่อำเภอหนองหานนะครับ ไปอำเภอบ้านดุงก็ไปอำเภอหนองหานนะครับ ได้ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับสามารถมามาท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมอำเภอเพ็ญได้ครับเรียนเชิญเลยครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ